ก็สวัสดี เอฟ ซี วัน วาย วัน ทุกท่านนะครับ วันนี้ไปค้นเจอเหรียญพระที่คิดว่าเป็นเหรียญแท้เลยนะครับผมนะครับผมก็ค้นเจอในกองพระนะครับ ก็หยิบมาให้ชมกัน เป็นเหรียญหลวงปู่ลีครับผมก็เหรียญนี้นี่ ผมเองนี่ไม่เคยรู้จักนามท่านเลยนะ แต่พอไปค้นใน Google โอ้ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงตามหาบัวนะครับผม ก็เลยหยิบมาให้กับ เอฟ ซี ได้ชมความงามของเหรียญนี้กันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เหมือนกับมีชีวิตเลย เป็นเหรียญแจกกฐินนะครับผม แจกกฐินของอ่าวัดป่าภูผาแดงนะครับผมเป็นสายของพระอาจารย์มั่นนะครับ หนึ่งพฤศจิกา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก เอกลักษณ์เหรียญสวยงามที่สำคัญเป็นเหรียญแจกนะครับผมแจกกฐินนะครับผมที่ระลึกนะครับ ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมหยิบมาแล้วรู้สึกว่ามีความสวยงามด้านพุทธศิลป์ แล้วก็ประจวบกับประวัติท่านน่าสนใจสำหรับคนอย่างผมที่ไม่เคยได้ยินได้นามได้ยินได้ชื่อนามท่านนะครับผมวันนี้รู้สึกว่าเป็นบุญอย่างมากที่หยิบมาแล้วเจอเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ กับเหรียญหลวงปู่ลีนะครับ ก็เหรียญนี้หยิบมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นชมความงามของเหรียญนะครับ ช่างแกะเหรียญท่านได้เหมือนมีชีวิตมากๆนะครับผมเหมือนกับท่านกำลังจ้องมองกับผมอยู่ ก็หยิบมาให้กับทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับ เนี่ยครับ ดูมีมนต์เข้มขลังนะครับ ขนาดหยิบขึ้นมาตอนนี้ยังรู้สึกว่าขนลุกซ่านไปแทบทั้งตัวเลยก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ วันนี้หยิบมาเผยแพร่เป็นเก็บประวัติให้กับท่านนะครับ เดี๋ยวประวัติของท่านนี่ผมคงจะต้องไปศึกษาอีกทีแล้วมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมกับเหรียญหลวงปู่ลีนะครับผมวันนี้ก็หยิบพระเครื่องของท่านนะครับ เป็นบุญมากที่ผมยังมีพระเครื่องของท่านอยู่ แล้วก็ทันตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพด้วยนะครับผมเป็นเหรียญแจกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ได้มาแบบฟุกๆนะครับ หยิบมาให้กับ เอฟ ซี เพื่อนๆได้ชมกันในค่ำยามแลงแบบนี้นะครับ ผมก็วันนี้ก็หยิบมาให้ชมเฉยๆนะครับ ผมไม่มีอะไรมาก ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่รับชมรับฟังกับเรานะครับ ผมหยิบมาเผยแพร่จริงๆนะครับ วันนี้ ขอปิดคลิปจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับ วัน วาย วัน Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ